นิทานเรื่องสี่สหายร่วมสาบาน ครั้งหนึ่งมีกระต่าย ลิง นาก และสุนัขจิ้งจอก สาบานร่วมกันว่าจะไม่ฆ่าสัตว์ตลอดชีวิต และบำเพ็ญตนเป็นฤาษีอยู่ในป่า ต่อมาพระอินทร์อยากทดสอบในศรัทธาของสัตว์ทั้งสี่ จึงปลอมตัวเป็นพราหมณ์เที่ยวขอรับบริจาคทาน โดยไปขอจากลิงเป็นตัวแรก ลิงมอบมะม่วงให้ จากนั้นพราหมณ์ก็ไปขอจากนาค นาคก็มอบปลา ซึ่งมาตายเกยตื้นอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ ส่วนสุนัขจิ้งจอกก็ให้นมหม้อหนึ่งและผลไม้แห้ง เมื่อพราหมณ์เข้าไปขอรับบริจาคจากกระต่าย กระต่ายพูดกับพราหมณ์ว่า ข้ากินแต่หญ้าเป็นอาหาร หญ้าก็ไม่มีประโยชน์ใดๆกับท่านเลย พราหมณ์จึงเอ่ยขึ้นว่า ถ้ากระต่ายบำเพ็ญพรตเป็นฤาษีที่แท้จริงแล้ว ขอให้สละชีวิตของตนเพื่อเป็นอาหารแก่พราหมณ์ กระต่ายตอบตกลงทันที และทำตามที่พราหมณ์ขอร้อง ว่าให้กระโดดเข้ากองไฟ ในขณะที่ร่างกระต่ายกำลังตกสู่เปลวไฟนั้น พราหมณ์ก็ได้คว้ากระต่ายไว้ แล้วเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงว่าคือใคร พระอินทร์จึงนำกระต่ายไปไว้บนดวงจันทร์ เพื่อให้สิ่งมีชีวิตทั้งหลายในโลกได้เห็นกระต่าย และรับรู้ว่ากระต่ายคือตัวอย่างแห่งการเสียสละตนอันยิ่งใหญ่ เราจึงได้เห็นเหมือนมีภาพกระต่ายอยู่บนดวงจันทร์ ถ้าชอบนิทานเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องครูสาวพารู้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณนะคะ